มาที่จังหวัดสงขลาค่ะ ชาวบ้านได้ล้อมจับโจรนะคะ ย่องเบาลักทรัพย์ในกุฏิเจ้าอาวาสพบว่าเป็นวัยรุ่นติดยาเช็คประวัตินะคะ ได้มีการก่อเหตุโชคโชนค่ะ พาพวกยกตู้เซฟอีกวัดไปงัดริมกำแพงค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ชาวบ้านและผู้นำชุมชน ตำบลพังลา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ได้ร่วมกันจับวัยรุ่นชายอายุ สิบเก้า ปีพร้อมเพื่อน ขณะที่เดินอยู่ภายในวัดค่ะ หลังจับได้ว่าแต่งกายตรงกับคนร้ายที่ปีนหลังคากุฏิเจ้าอาวาสเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีการขโมยเงินสดประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทพร้อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์มือถือก่อนที่จะวิ่งหนีออกหน้าวัดนะคะ แล้วก็ทำโน้ตบุ๊กตกหล่นไว้ริมถนน เมื่อตรวจค้นค่ะก็พบยาบ้า ห้า เม็ด และจากการสอบถามค่ะ ผู้ต้องหายอมรับว่าแอบปีนประตูวัดเพื่อที่จะขโมยทรัพย์สิน โดยใช้เงินที่ได้นะคะไปเล่นพนันออนไลน์ ใช้หนี้แล้วก็ซื้อนมให้ลูกวัยหกขวบค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าวัยรุ่นรายนี้ค่ะเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่สามแต่ไม่ได้เรียนต่อค่ะจากเดิมนะคะเป็นเด็กกิจกรรมผลการเรียนดีค่ะก่อนที่หันไปติดเกมและยาเสพติดและยังพบว่าประวัตินะคะเคยก่อเหตุซ้ำหลายครั้งในพื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะวัดยางทองตำบลทุ่งหมออำเภอสะเดาเจ้าคณะอำเภอและเจ้าอาวาสก็เผยนะคะว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่คนร้ายงัดกุฏิและขโมยทรัพย์สินถึงสามครั้งทั้งเงินทองปลอมแล้วก็พระเครื่องรวมถึงถังก๊าซด้วยค่ะพยายามที่จะงัดตู้เซฟหน้าพระประธานแต่ก็ไม่สำเร็จจึงยกไปงัดในจุดลับก็คาดว่าได้เงินไปประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทก็เชื่อว่าครั้งล่าสุดนะคะมีผู้ร่วมก่อเหตุไม่น้อยกว่าสองคนเพราะต้องช่วยกันยกตู้เซฟค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ เกิดขึ้นในช่วงของกลางคืนถึงเช้ามืด หลังเกิดเหตุทางวัดก็ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะ กว่า สิบ จุด แล้วก็ได้ประสานผู้นำหมู่บ้าน จัดเวรยามเฝ้าวัดช่วงกลางคืน เพื่อป้องกันเหตุซ้ำ ขณะที่ผู้ต้องหาค่ะถูกส่งให้ตำรวจสภ.คลองแงะ เพื่อที่จะแจ้งข้อหาครอบครองและเสพยาบ้า พร้อมกับดำเนินคดีตามกฎหมาย